สวัสดีครับ พบกับผมมันนี่กิจจำนงจำนงกิจพิธีกรสุดหล่อนะครับผมมาในลุควันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแสบตามากๆครับผมสีเขียวสะท้อนแสงปุ๊บปับปุ๊บพับเลยครับผมและนี่ครับผมบรรยากาศสุดหรูหราขนาดนี้ เราอยู่กันที่สยามโบ๊ทคลับครับผมจังหวัดปทุมธานีไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับเป็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าติดแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห exclusive สุดๆครับและแน่นอนครับผู้ชายสายสปอร์ตสปอร์ตอย่างเราก็ต้องมาทำกิจกรรมที่บอกได้เลยว่าสปอร์ตสุดๆ แล้วก็ดุดันสุดๆนะครับผมพี่ชายของผมครับนัดผมมาที่นี่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักซิ่งแห่งสายน้ำเดี๋ยวเราไปเจอกันครับว่าพี่เขาคนนั้นคือใครตามผมมาเลย ไป
น้องครับ
ครับ
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย พี่อ้น เอา สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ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 
พี่อ้นอัครวัฒน์นะครับผม
อ้น อัครวัฒน์นักแสดงหนุ่มเหนือที่แจ้งเกิดจากเวทีประกวดร้องเพลง ปัจจุบันเจ้าตัวเป็นนักแสดงกับทางช่อง เจ็ด เอช ดี มีผลงานสร้างเรตติ้งมาแล้วมากมายอาทิธิดาวานอน เศรษฐีตีนเปล่า คุ้งเสน่หาครับ
ตามธรรมเนียมรายการถ้าเข้าสู่รายการพี่ต้องทำท่าที่เขาแบบทำมาตั้งแต่ช้านานแล้วจำได้ไหม
ครับ อ่า ภารกิจสุดคิดถึง Let's do my friend
เอองั้นพร้อมกันนะโอเคพร้อมกันนะหนึ่งสองสามภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend พี่อ้น
ใช่ใช่ พร้อมครับ ภารกิจสุดคิดถึง Let's go my
อัครวัฒน์ครับผ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ม พี่อ้นครับ
ฮะ
ทำไมถึงนัดผมมาที่นี่เนี่ย
มาที่นี่เนี่ยเราเราคิดถึงสมัยก่อนสมัยก่อนเราเล่นเล่น extreme เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแข่งรถไม่ว่าจะเจ็ตสกีหรือว่าจะเป็นทุกอย่างสเก็ตบอร์ดหรือว่าอะไร
ครับผม อ่า
ต่างๆนานาคือแต่วันเนี้ย เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันสวยงามแล้วมันแม่น้ำ
ครับผม
ก็เลยอยากจะกลับมาขับเจ็ตสกีพาน้องเที่ยวอีกสักครั้ง
มาครับพี่อ้น
ฮะ
ก่อนที่เราจะไปยืดสาย
ยืดเส้นก่อนยืดเส้นก่อนยืดเส้นก่อน
ยืด <laughs> โอเค
ยืดเส้นก่อนยืดเส้นยืดเส้นแล้วก็ยืดสายยืดสายอ่า
ยืดเส้นก่อนยืดเส้นแล้วค่อยยืดสาย ยืดเส้นยืดสายที่จะไปลงน้ำไปขับเจ็ตสกีกันเดี๋ยวเราไปหามุมนั่งคุยกันจอยๆดีกว่า
ครับ ครับ ไปเลยครับ
ไปครับไปทางไหนไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้ลงมาลงมาข้างบนร้อนข้างบนร้อนข้างบนร้อน
ทางนี้ เอาทางเดิมหมอทางเดิมหมอ เอาละครับผมได้เวลาที่เราจะมานั่งคุยจอยๆกันแล้วครับพี่อ้นครับผมอยากถามว่าทำไมพี่อ้นถึงชอบขับเจ็ตสกีอ่ะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบความเร็ว
ครับผม
ชอบความเร็วมาตั้งแต่เด็กๆแหละ ถามว่าทำไมชอบขับเจ็ตสกี คือขับมอไซค์มันคล้ายๆกับมอไซค์แต่ว่า เจ็ตสกีเนี่ยเวลามันล้มเนี่ยมันลงน้ำไง
อ่ามันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บมันไม่ตาย
แต่มันจมนะ
<laughs> แต่มันแต่ว่าอาจจะมีเสียชีวิตด้วยนะถ้าเกิดเราแข่งแล้วไม่มีการป้องกันที่ดีเงี้ย
อ่า ครับผม
แต่ว่าเราเราเราลงน้ำมันก็เย็นอะไรมัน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 เย็นเนี่ย
พี่อ้น
ฮะ
ขอย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กหน่อย
ครับ
พื้นเพพี่อ้นเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
ใช่เป็นเป็นคนเหนือ
ครับผม เป็นคนเหนือ
ใช่ครับ
พูดพูดภาษาเหนือได้ไหมตอนนี้
พูดได้ครับ
พูดได้แล้วช่วงมัธยมล่ะครับเรียนที่ไหน
เรียนที่เชียงใหม่เหมือนกันครับ
เชียงใหม่แล้วแบบตอนนั้นแบบเป็นแบบเด็กมีวีรกรรมอะไรไหม
โอ้
มัธยมมัธยมผมว่าต้องแสบนะ
คือ พี่บอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเราเรียนหนังสือเท่าไหร่คือจริงๆเด็กๆหลายๆคนอาจจะแบบ ไม่ได้ชอบการเรียนหนังสือแบบเป็นวิชาวิชาแต่ชอบเรียนรู้อย่างอื่น
ครับ อืม
คืออย่างเช่น <coughs> เราจะเรียนรู้ว่า เฮ้ยข้างนอกโรงเรียนมันมีอะไร
ก็คือจะไม่เข้าเรียน
<laughs> ไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะคุยกับเพื่อนคือเราอยู่ ห้องสายวิทย์อะ
ครับผม
อยู่ห้องคิง
อ่าห้องจริง
เป็นคนเป็นคนที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเรียนเก่งหรือเปล่า เออเราเราเราสอบได้แบบที่โหลอะ
อ่าอ่าในห้องเหรอ
ที่โหลที่ ที่ในห้อง ผู้หญิงมีสี่สิบกว่าคนผู้ชายมีห้าคน
แล้วแบบหน้าตาขนาดเนี้ยผมว่าแบบจะต้องแบบเป็นตัวฮอตของโรงเรียนนะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แล้วครับเพื่อนๆที่เป็นดาราหลายๆคนเนี่ยตอนเด็กๆก็จะแบบ
เออ
popular กันทั้งนั้นเราก็เป็นแหละเฮ้ย
คือ ผมใส่แว่นหนาเตอะเลยเออสายตาสั้นสี่ร้อย
จริงเหรอ สี่ร้อย
เอออย่างนั้นเลยแล้วก็นั่งหน้าห้องเพราะว่ามองไม่เห็น
นี่นี่ นี่มองมองมองพี่เห็นปะ
อันนี้เห็นใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อใส่คอนแทคเออ
เออ
เราก็เป็นเด็กเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่มีคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราทำกิจกรรมไหมเราทำกิจกรรมไหม
ทำครับทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกีฬาเมื่อก่อนเนี่ยเล่น
กีฬากีฬาทำอะไรครับ
เล่นกีฬา
อืม
ไม่เป็นเซปักตะกร้อ
อ่า
ฟุตบอล
เออ
วอลเลย์บอล
เออ
อะไรแบบเนี้ยคือ
แน่นอนแน่นอนสายสปอร์ตอย่างนี้สาวๆต้องตึมถูกไหม
เอาง่ายเลยทุกโรงเรียนเนี่ย
อ่า
จริงๆทุกโรงเรียน
ทุกโรงเรียนมาหาเรา
ใช่มีเรื่องกันทุกโรงเรียน <laughs> ล้อเล่น
เออ
ก็ก็มีบ้างครับก็ตามตามวัยที่หลายๆคนก็เคยผ่านมา
ตามวัยเนาะ แล้วเราเริ่มเข้ากรุงเทพเมื่อไหร่ครับผม
เอ่อเราประกวด The Star
ครับผม
นะครับแล้วก็เหมือนกับว่า เราได้ได้ได้เข้ามารอบลึกๆแบบเนี้ย
อืม อืม
ก็เลย ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงแล้วแรกๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ไม่ได้เราไม่ค่อยรู้จักใครอะไรแบบเนี้ยอืมแต่ก็ตอนนี้ก็อยู่ได้แล้ว
ตอนนั้นที่เข้ามาที่แบบมาประกวดใช่ไหมครับมาสมัครเนี่ยมีแรงผลักดันอะไร
ครับ ชอบชอบเล่นดนตรีตั้งแต่แรก
เล่นดนตรีอะไรครับ
เล่นได้หมดเลยครับ
ด้า เล่นได้หมดเลย
ใช่แต่แต่จะถนัดกีตาร์ที่สุด
อืมแล้วก็ร้องเพลงนี่คือ
ใช่ครับ คือผมแบบมีวงดนตรี
ครับผม
แล้วผมก็เล่นกีตาร์
อืม
แล้วนักร้องมันร้องไม่ได้เสียงมันไม่ถึง
อ่ะ
เราก็เลยแบบเฮ้ย มามาเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
อ่า
เราเป็นนักร้องไปเออยาวเลยตอนนั้นเราก็มีไปประกวดไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นเลย
ครับผม
คือทำคอนเสิร์ตแล้วก็สอบ
สอบ
ทุกคนตั้งใจแล้วอะแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ขึ้นมา มันก็ เสียเปล่าไง
อ่าทีนี้มาเป็น part ของการแสดงบ้าง
ครับ
เริ่มได้ร่วมงานกับทางช่องเจ็ดยังไงบ้างครับ
ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแหละเราเราได้มีโอกาสได้เข้าไปเซ็นสัญญาที่ช่องเจ็ด
ครับผม
ก็ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเรา
อืม
ซึ่งเราก็มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาบ้างนิดนึงก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งอะไรแล้วก็รู้สึกว่าการแสดงมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเราไม่เคยเจออะไรที่แบบต้องมาเตะต้องมาต่อยต้องมายิงปืนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรามากพี่ก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันมีโอกาสเข้ามาแล้วอ่ะเราควรที่จะทำให้ดีที่สุด
ครับผม
เราควรที่จะตั้งใจถามว่าหลายๆคนอ่ะไปเล่นละครแรกๆโดนด่าไหมโดนด่าเหมือนกัน
<laughs>
อย่างอย่างพี่ที่โดนด่าจนร้องไห้เลยอะไรแบบเนี้ยแต่ก็มันเป็นสิ่งสิ่งที่ ฝึกเรา
ครับผม
จนทำให้เราแบบ ทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าถามว่าชอบอะไรมากกว่ากันมันบางทีมัน ก็ชอบ พอๆกันนะ
พอๆกันไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้
ความรักเป็นยังไงเออ
อ๋อความรักเหรอครับก็ดีครับเหนื่อยดีครับ <laughs> เข้าวงการบันเทิงอยากจะเป็นนักร้อง
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าเพื่อนสุดสีเขาจะมาทำอะไรต้องติดตามครับ
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าความรักเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับก็เราก็ใช้ชีวิต อ่าชีวิตกันไปนะครับว่ามีอะไรแล้วปรึกษากันได้มีอะไรที่มันแบบว่า เราต้องปรับเข้าหากัน
ครับ
เราจะต้องหาตรงกลางเพื่อกันและกัน
อืม
ในเมื่อเราเราเราตัดสินใจคบกันแล้วหรือว่าเรารักกันแล้วเนี่ยผมมองว่าหลายๆคู่นะก็บางทีแบบแป๊บๆเลิกกันบางทีแบบคบกันนานแล้วก็เลิกกันอะไรเงี้ยคือเราต้องให้สเปซกันแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยคือผมผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันก็
อืม อืม อืม
happy ดีนะ
ครับผม
ตีกันบ้างนิดหน่อยครับแล้วก็แต่ก็
เฮ้ยยืนกำหมัดอยู่ข้างหลังอะ
สนุกดีเฮ้ยเกตอะไรอ่ะ
<laughs> เล่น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 
happy ดีครับ happy ดีครับก็อยากทำอะไรคือเราเหมือนเราคุยกันเรื่องเรื่องในอนาคตเราจะทำอะไรกันเพราะว่าพี่เป็นคนชอบทำงาน
ครับ อืม
พี่แบบบางทีอยู่เฉยๆเราจะต้องคิดเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไหมคุณทำไม่นี่ไหมแบบเนี้ย
อืม
เราก็จะต้องเดินไปด้วยกันให้ได้อืม
พี่โอนกับพี่เกรซใครโรแมนติกกว่ากัน
โห ให้เขาเลย
ให้เขาเหรอ
ใช่เขาจะเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนดูแล
อืม
take care หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยดี
เซอร์เซอร์ไพรส์บ่อยไหม
ก็ก็มีบ้างครับแต่อย่างอย่างเราเงี้ยคือเป็นคนที่แบบชอบมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆคืออย่างเช่นเฮ้ยเหนื่อยไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ก็เราพยายามที่จะทำบ้างอะไรแต่เขามีมีให้เราตลอด
อืม อืม
มันก็ก็ดีนะคือบางทีเราทำงานมาเหนื่อยๆก็มีคนมาถามมาเฮ้ยเหนื่อยไหมหิวอะไรกินอะไรยังอะไรเงี้ยจริงๆเรากินมาแล้วนะ
<laughs>
เราเราก็รักษาน้ำใจว่า
ครับ
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเพราะเขาเตรียมให้เราแล้ว
อะไรแบบเนี้ยเออมันมันก็เขาแหละเป็นคนชอบโรแมนติกดูอนาคตแหละดูเรื่องงานเรื่องอะไร
อืม
ฮะ
ครับพี่อ้น
ครับ
ผมอยากให้พี่อ้นเป็นตัวแทนหน่อยแบบบอกน้องๆที่กำลังมีความฝันที่อยากจะแบบ
อืม เข้าวงการบันเทิงอยากจะเป็นนักร้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เกสเกสเซอร์ไพรส์คุณคือคนนี้
วิน วาทิตโสภา นักแสดงอารมณ์ดีมีเสน่ห์ที่ใครๆเห็นก็ต้องใจละลาย มีผลงานมาแล้วอาทิสารวัตรใหญ่ ปล้นลอยฟ้า และเพตรานฤมิต ปัจจุบันมีลูกน้อยอย่างน้องจันดี น่ารักให้คุณพ่อได้ชื่นใจครับ
ครับผมต้อนรับพี่วินอย่างเป็นทางการนะครับผมสวัสดีครับพี่วินครับพี่วิน
สวัสดีครับ ต้องสวัสดีคนนี้ได้ไหมฮะ
สวัสดี
สวัสดีผมด้วยนะเราอ่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยกับลูกสาว
โอ้โห
เก้าอี้มันจะคว่ำไหมเนี่ย
รู้เลยนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยสุดซีกันจริงๆใช่ไหมครับพี่
ทีมงาน
ผมไม่รู้ว่าเขาจะสนิทกับผมไหม
ซีกันตั้งแต่
ผมมาบอกว่าผมสนิทกับเขาแต่เขาบอกว่าเราสนิทกันเมื่อไหร่ไง
ไม่คือเรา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 รู้จักกันตั้งแต่เราเราไปเรียนมหาลัย
อืม
มอรังสิตมอรังสิต
มรังสิตอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ย เราก็สนิทกันมากขึ้นด้วยด้วยการแต่งรถอะไรของพวกเรานี่แหละเออคุยกันไปคุยกันมาแล้ววันหนึ่งเขาก็ชวนเราไปเตะบอล
ครับผม
คือกลุ่มกลุ่มกลุ่มแก๊งพวกเราเนี่ยไปเตะบอลเตะที่นี่สนามหนึ่งเพราะว่าเขาไปติดสาวอยู่ไป
แล้วเรา ไม่ใช่ เขาไม่ติดอะไร
เขาเขาไปจีบลูกสาวเจ้าของสนามอยู่
อ่ะอันนี้ก็พูดไปเรื่อยครับ
เฮ้ย
แล้วเขาก็เลยแบบเอ้ย
ผมจริงๆ
ก็เลยพาเพื่อนๆมา
แล้วผมก็เตะเก่งด้วยไงผมเตะเก่งกว่าคุณอีก
ใช่ เราคุยกันหลายเรื่อง เราเรามีปัญหาอะไรเราเราก็สามารถคุยกันได้
จริงๆวันนี้ผมตั้งใจพาหลานมาเจอเขา
ยังไม่เคยเจอเลย
เพราะคุยคุยกันไว้ว่าคือจริงๆอ่ะอยู่แต่ต่างต่างจังหวัดครับอยู่ต่างจังหวัดตลอดแล้วก็เลยแบบทำยังไงว่าอยาก
สุราษฎร์นะสุราษฎร์ เออนครนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช ก็อยากอยากพาหลานๆมาเจอ
พี่ๆเพื่อนๆลุงๆอะไรอย่างเงี้ย
ลุงลุงอะไรเงี้ย
เนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่มาไกลขนาดเนี้ยพี่แบบ
ครับ
เป็นห่วงเพื่อนไหม
คือเมื่อก่อนนะเป็นห่วงเขา แต่ตอนนี้ไม่ค่อยละเพราะว่าเขาได้ภรรยาที่ดี
อ่าเขามีครอบครัวแล้ว
ไม่ต้องต้องถามผมผมเป็นห่วงเขานะ
ยังไงครับ
เนี่ยพวกเนี้ยเลิกบ้างก็ได้นะรถได้รถนะเพื่อน นะไอ้รถตรงเนี่ยล่าสุดจะเอาพอสอีกแล้วนะ
โอ้
เนี่ยยังไม่หยุดอีก
ครับ เออ
ก็ก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเขาแล้วแหละเพราะต่างคนต่างโตกันแล้วทุกคนก็ในกลุ่มๆเนี่ยเราก็เจอกันมาแล้วขนาดนี้เราก็ไม่ได้ห่วงอะไรกันว่าคือ คือเหมือนเราเจอกันโทรหากันเราติดกันได้ตลอดเลย
อืมครับผมมาพี่วินมาถึงที่นี่ทั้งทีกับพี่อ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปยืดเส้นยืดสายหน่อยอืมพาไปชมนะครับว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดู
พร้อมไหมครับอ่ะ ไปดูกันครับไปไปกันเลยครับผมผมพามาพบกับ
เรือกันดีกว่าครับไปครับ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้เลย
พี่จิวสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดี
บ
ที่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าว
พี่ๆครับ
ครับ
พี่จิวเป็นฝ่ายขายที่นี่แล้วก็คนที่จะให้ความรู้
โอ้
กับผมละกันเพราะว่าพี่สองคนนี้เก่งแล้ว
ครับครับ
กับกับพวกเรานี่แหละ
พวกเราพวกเรานี่แหละ
กับพวกเรา
ก็ยินดีต้อนรับสู่สยามวอเตอร์คราฟนะครับ
ครับ
ซึ่งทางบริษัทเรานะครับก็จำหน่ายนะครับเกี่ยวกับเจ็ตสกีนะครับซีดูรวมถึงรถออฟโรดแคนแอมนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรือนะครับอย่างที่เราอยู่ตรงจุดนี้ก็คือเป็นโชว์รูมของ
ครับ
บี อาร์ พี ซีดูนะครับ
ไปกันเลยครับ
พอดีเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยอยากได้พอดีครับ
อยากได้ก็ดีได้
เฮ้ย
นะ
วันนี้จะมีคนเสียเงิน
ครับ
คุณน่ะอยากได้
ได้เราเริ่มต้นจากอะไรก่อนดีครับอยากดู
เอาที่แบบสีเหมือนเสื้อผมเลย
อ่ะจริงๆครับ
ตัวนี้ตัวนี้
เรียกว่ารุ่น Spark นะครับเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยซีซี หกสิบ แรงม้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็คือตัวนี้เป็นวัสดุแบบโพลีเทคนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเล่นแต่จริงๆตอนนี้ครับคือทั่วโลกเนี่ยเขารุ่นนี้ไปใช้ในการแข่งขัน นะครับ
แล้วผมอยากรู้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน
สามแสน
สองใช่ครับ สามแสนสองหมื่น บาท
อยากรู้ว่ามือใหม่อย่างผมเนี่ยอยากรู้ว่าเจ็ตสกีมันมีกี่แบบอะไรยังไงครับ
คือเจ็ตสกีครับเราสามารถเข้ามาศึกษาได้เขาจะมีหลากหลายแบบมาตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เราอาจจะมาลองขับขี่ก่อนว่าเราชอบลักษณะแบบไหนจะมีตั้งแต่สปอร์ตออกแบบมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน touring หรือว่ากลุ่มตกปลานะครับตัวนี้ความเร็ว
อืม
top speed ก็คือจาก standard โรงงานอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ศูนย์ถึงร้อยคือใช้เวลาสั้นมากนะครับชายมือใหม่ส่วนใหญ่ชอบตกใจว่าผมขับเจ็ตสกีมา
แรง
ผมจะแบบเรือมันจะพลิกคว่ำไหม
อืม
นั่นคือโอกาสศูนย์เท่านี้คุณสามารถทำให้เรือพลิกคว่ำได้นี่ต้องเก่งกว่าแชมป์โลกนะครับ
ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งครับระหว่างน้ำนิ่งๆที่แบบอยู่ในบึงกับน้ำทะเลเนี่ย
กับน้ำทะเล
เราสามารถใช้เจ็ตสกีตัวเดียวกันขับได้ไหม
จริงๆสามารถใช้ขับได้ครับแต่ทักษะการขับขี่ก็จะแตกต่างกันออกไปถ้าเป็นทะเลครับมันจะมีการกระแทกตลอดเวลาเราอาจจะต้องมีการกางแขนหรือว่าขยับ
เก่งแล้ว
ตัว ในการท่านั่งนะครับ
อืม
ถ้าไม่เคยขับเนี่ยแล้วไปขับทะเล เชื่อพี่นะกลับมาอีกวันหนึ่งคุณจะไม่ได้รับโทรศัพท์ใครเลย จริง
เหรอ
มือมันยกไม่ขึ้น
จริง
แอดมิดไหม
ครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นคือแบบหลับไปเลยอ่ะแค่เช้าถึงเย็นนะพี่เนาะ
ครับ
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าแต่งตัวเราต้องแต่งตัวยังไงบ้างแบบกางเกงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ครับ ได้เดี๋ยวผมพาไปดู option การแต่งตัวเจ็ตสกีเป็นเป็นเทรนด์เหมือนกันว่าใครใส่
เป็นเทรนด์สีใหม่มาใหม่
ใช่วันนี้เหมือนเราแต่งตัวเท่ๆไปขี่เจ็ตสกีต้องแต่งแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ช่วงหน้ากับภารกิจความเร็วแห่งสายน้ำของสองหนุ่มเพื่อนซีจะเป็นอย่างไรรอติดตามชมครับ
ชูชีพนะมีความจำเป็นในการขับขี่เจ็ตสกีมากเนื่องจากเวลาที่เราตกน้ำนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาสามารถช่วยชีวิตเราได้อันนี้คือชูชีพใช้ในการแข่งขันเวลาสวมก็จะสวมจาก
ครับ
ข้างบนลงล่าง
อ่าบนลงล่างเพื่อความ safety ที่กระชับเดี๋ยวโทษนะครับ
นี่คือเราไปเรียนยิงปืนไหมครับพี่หรือว่ายังไง
อ่าสมมุติมาผมใส่
มันชุดเกาะเลย
นี่คือเกาะด้านหน้าเขากันกระแทกเวลาที่เราตกน้ำหรือหมดสติเนี่ยคือสังเกตเลยว่าชูชีพเจ็ตสกีอ่ะ เขาจะข้างหน้าเขาจะหนา
ครับ
กว่าข้างหลังเวลาที่เราหมดสตินะครับหน้าจะลอยครับ
พี่จิวครับผมอยากรู้ว่าถ้าเริ่มต้น item ที่ไม่ควรพลาดที่ควรต้องมีอ่ะคืออะไรบ้างอืมพื้นฐาน
พื้นฐานเลยคือต้องมีเลยคือชูชีพใช่ไหมครับ
อ่า
อย่างนี้
ชูชีพ
กางเกง
อย่างนี้
ชูชีพกางเกง
กางเกงรองเท้าและถุงมือเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในว่าข้างในเนี่ยเรามีอะไรบ้างต้องบอกเลยว่าว้าวแน่นอน
รองเท้า อืม โอ
เป็นไงบ้างค้รับอาณาจักรของเราสยามเวลครับ
สุดยอดครับผม
เนี่ยเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวนี้ก่อนเลย Sea-Doo Swift ซึ่งเป็น product ใหม่ล่าสุดนะครับของ Sea-Doo ซึ่งจริงๆอ่ะเหมาะกับสายปาร์ตี้เขาต้องการทำออกมาเพื่อเอ่อเล่นกับครอบครัวอะไรเงี้ยขับท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับอย่างลำสีฟ้าเนี่ยเป็นเรือมอนเทเล่นะครับตัวนี้ความเป็นเอกลักษณ์ของมอนเทเล่คือเขาดีไซน์ได้แบบสปอร์ตมากๆนะครับลำนี้นะครับเป็นเรือสุดคลาสสิกนึกถึงอิตาลีต้องคันชี่เท่านั้น
เจมส์บอนด์
อืม
ได้เราพาไปดูด้านนู้นบ้างดีกว่าว่านอกจากจุดโชว์รูมเรือแล้วมีอะไรอีกนะครับ
ไปครับ
ได้เลยครับผมโอ
เป็นไงบ้างครับสำหรับณจุดนี้นะครับ
้
ลมดีมากเลยนะพี่นะ
พี่ๆทั้งสองคนครับมาถึงรายการภารกิจสุดคิดถึงทั้งทีภารกิจในวันนี้ครับแข่ง
ฮะ
ขับเจ็ตสกีกันครับผมกติกาก็คือเดี๋ยวพี่ๆทั้งสองคนจะต้องแข่งกันขับเจ็ตสกี ให้ไปถึงทุ่นตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวกลับมาทั้งหมดสามรอบด้วยกัน
ฮะ ครับ
แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่ามีทีมงานนะครับผมแล้วก็คนดูแลนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับระหว่างที่เราจะแข่งขันเจ็ตสกีกันนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสองคนไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมไปกันเลย
ต้องย้ำกับท่านผู้ชมครับสำหรับการถ่ายทำครั้งนี้เรามีผู้มีประสบการณ์ทีมงานสตาฟที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดการถ่ายทำครับ
พี่จิวครับผมอยากรู้ว่าขั้นแรกขั้นต้นของการที่เราจะขับเจ็ตสกีเนี่ยเราต้องแบบอะไรยังไงบ้างครับ
จุดนี้เลยคือกุญแจนะครับสีนี้เรียกว่ากุญแจนะครับเป็น
กุญแจครับผม
safety ในการที่เราเสียบเข้าไปแล้วเราล็อกไว้กับตัวนะครับเวลาที่เราตกเจ็ตสกีเนี่ยมันจะหลุดแล้วเครื่องมันจะดับนะครับด้านขวามือเรียกว่าคันเร่งนะครับส่วนด้านซ้ายก็คือเบรกหรือถอยหลังคือใช้ตัวเดียวกัน
ข้อควรระวังล่ะครับผม
ก็คือจะไม่ขับขี่ใกล้กันนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของขยะนะครับเพราะว่าเป็นระบบเจ็ตซึ่งมันอาจจะไปติดใบพัดได้
ผมขอย้ำอีกทีนะครับผมว่าการถ่ายทำในวันนี้ของพวกเรานะครับมีสตาฟแล้วก็คนที่ดูแลความปลอดภัยให้ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับผมพี่อ้นพร้อมไหม พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองไป
มาเริ่มภารกิจกันที่หนุ่มอ้นครับ
มาแล้วครับ รอบที่หนึ่งผ่านไป
รอบแรกผ่านไปได้ทำเวลาได้ดีเลยครับอ้น ดูเหมือนว่าความเร็วจะไม่แผ่วเลยนะครับ
รอบที่สองนะครับผมกำลังจะเต็มรอบแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหอย่างไวมากเลยครับผม
รอบที่สองแล้ว
โอ้
รอบสุดท้ายแล้วครับมาลุ้นกันว่าอ้นจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่
และ และรอบที่สามนะครับผม เอ้ยเรียบร้อยครับผมพี่อ้นนะครับผมทำเวลาไปได้ทั้งหมดหนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีนะครับผม
ก็ดีครับสนุกดีครับ ไม่ได้ขี่แบบนี้นานมาก
อ่า
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอดูเพื่อนวินกันดีกว่า
โอเคเอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับพี่วินก็ได้ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพี่วินพร้อมแล้วเริ่มครับผม
ถึงเวลาเพื่อนซีอย่างวินแล้วครับถ้าพร้อมก็ไปลุยกันเลย แหมรอบแรกนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ความเร็วไม่เป็นสองรองใครเลยครับวิน รอบสุดท้ายของวินแล้วครับงานนี้ต้องลุ้นกันแล้ว
และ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  เรียบร้อยครับผมพี่วินนะครับก็ทำเวลาไปทั้งสิ้นหนึ่งนาทีสี่สิบหกวินาที เฮ้ยนะครับผมและภารกิจเมื่อกี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสนุกสนานมากและผู้ชนะก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับก็คือพี่อ้นนั่นเองครับผมเย้ ตบมือเลยครับอยากให้พี่อ้นฝากผลงานหน่อยละกันนะครับผมพี่อ้นกับพี่วินฝากผลงานนะครับผม
ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรานั่นเองครับก็จะมีละครนะครับอีกสองเรื่องตอนนี้ถ่ายทำอยู่นะครับมีเรื่องแรกก็คือแม่จอมขวัญนะครับเรื่องที่สองก็คือ มรกตสีรุ้งนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ของผมก็จะมีผลงานกับทางช่อง เจ็ด เอช ดี นี่แหละครับก็คือเรื่องรักร้ายสายลับนะครับมีเกี่ยวกับเจ็ตสกีมีเกี่ยวกับทะเลมีเกี่ยวกับน้ำอย่างอย่างคอนเทนต์ที่เรามาทำกันวันนี้เลยฮะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ เลยครับ ต้องขอขอบคุณพี่จิวครับผม
ก็สามารถนะครับติดตามทางเพจสยามวอเตอร์คราฟได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ ในวันนี้ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำนะครับ ก็คือสยามโบ๊ทคลับนะครับผมจังหวัดปทุมธานีครับผม ภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friends สำหรับวันนี้สวัสดีครับ